เห็นไหม
มันเห็นรถมาไงมันก็เลยเลี้ยวกลับ
มันไม่ยอมลง
ไม่ลงนะมันเลี้ยวกลับไปไหนของมันนะ
<laughs> ย้อนกลับลงไป
เออ
คลอง
โหฝุ่นตลบเลยอะเธออย่าไปนั่นมันดิมันไม่ยอมลงไปนะ
แล้วลงแล้ว มันลงแล้วน่ะ แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่
<laughs> มันเป็นปรากฏการณ์เนาะของธรรมชาติ
เห็นไหมเขาไล่มันลงแหละเขาไม่ให้มันขึ้นมา มันก็ลง
<laughs> มันกลัวไฟกลัวอะไร
เห็นไหมมันก็ลงอ่ะลงไปทีละตัวสองตัวน่ะ แล้วในมือนะ ในมือนั่นนะตาย เป็ดพะโล้เอง น่ะมันก็ลงอ่ะแม่ไปถ่ายฝั่งนี้เนี่ย
ไปโน่นอ่ะ ไปไหนกันไปไหนกัน
กลับกลับกลับมันบอกกลับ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 อย่างเงี้ย